สวัสดีค่ะ ก็ Mitsubishi Triton รอบเครื่องลอย เข้าแก๊สได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
กำลังตรวจอยู่
กำลังตรวจอยู่นะคะ อันนี้ใช้อะไร อันนี้ของเราเหรอหรือของเขา
อันนี้อันนี้เป็นของรถเขาเราซื้อรถมือสองมาติดรถมาแล้วอุปกรณ์นะฮะอันนี้เป็นของ Versys ในยุคยุคแรกๆเลยนะครับกำลังไล่ตรวจอยู่นะครับว่าเข้าไม่ได้เพราะสาเหตุอะไรไอ้รอบลอยก็สาเหตุสันนิษฐานมาจากที่นี้นะครับแต่เดี๋ยวกำลังจะไล่ตรวจค่า
อืม
real time ของทาง ค่ากำลังไฟฟ้าเช็ครายละเอียด นะแล้วตอนนี้ interface ก็เขาติดกล่องมาซ่อนสายปลั๊กไว้อย่างต้องรื้อเยอะมากเลยกว่าจะทำงานได้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดถ้าช่างได้ทำก็อาจจะปรับปรุงแก้ไขไปในโอกาสต่อไป
พี่เขาติดแก๊สนานหรือยัง
นานก็คันนี้น่าจะติดแบบซื้อป้ายแดงแล้วติดเลยติดจากแบบศูนย์ของแบบ Versys สมัยก่อนนะนะดูจากทรงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เดี๋ยวค่อยปรับปรุงแก้ไขอะไรอะไรที่มันยังไม่ดีเดี๋ยวก็แก้ไป
อืม
นะกำลังจะเอาไปแก้
เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่เสิร์ชขอตรวจสภาพก่อน แต่ว่าออมอยากได้คอนเทนต์
มีมีหลายอย่างที่ทำแล้วไม่ค่อยเข้าตาช่างแต่ช่างก็กำลังจะไปไล่ตรวจตรวจดู นะ เราเดี๋ยวค่อยปรับแก้แต่ละอย่างเอาเออ นะโอเคขอทำงานก่อน
ได้ ถ่ายบรรยากาศได้ไหม อ่ะ
นี่ครับ
<laughs> อันนี้รถ อันนี้ทำอะไร
วันนี้ก็เตรียมจะจูน
เตรียมจะจูนจะออกไปกับลูกค้า
เตรียมจะไปตรวจใช่ใช่แล้วก็
อันนี้ก็ใครที่มาติดก็พี่เสิร์ชก็จะลองวิ่งดูนะคะ ว่ามีปัญหาอะไร
ก็จะตรวจตรวจกับระบบน้ำมันด้วยเลยด้วยว่าเป็นยังไงทำงานได้ถูกต้องหรือเปล่า
อืม
เนี่ยก็ติดกล่องมาไม่ดี
ติดเกาะ
ต้องจะจะ service ทีต้องรื้อกระจายขนาดนี้มันก็เกินไปนะ
<laughs>
เอ่อทำปลั๊กอะไรไม่จริงไม่มีที่วางได้เยอะแยะที่จะปล่อยปลั๊กได้เลยได้นี่ทำไปซ่อนซะข้างในต้องรื้อทุกอย่างเพื่อที่จะมาต่อ interface เลอะเทอะเลอะเทอะ
ก็พี่เขาซื้อมาเพิ่งซื้อมาใช่ไหมคะ
เราซื้อมาซื้อมาพักหนึ่งแล้ว
ซื้อมาพักหนึ่งแล้วก็ขับไม่ค่อย
ก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ขับไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็เลยเอามา
เช็คครับ
อันนี้รู้จักพี่เสิร์ชอยู่แล้วหรือว่ามาจากอินเทอร์เน็ต
ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
อ่า พี่เขาติดตามมาถ่ายได้ไหมถ่ายหน้าพี่ได้
ได้ครับได้
ติดตามมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
อ่า พี่พี่พี่เดินทางนี้ แล้วเป็นไงบ้าง ตอนแรกปัญหารถที่เราเกิดขึ้นกับเราคืออะไรคะ
เอ่ออย่างแรกก็หัวฉีดแก๊สดังครับผมแล้วก็ไม่ตัดเข้าระบบแก๊สครับ
อืม <laughs> มีแก๊สแต่ไม่ตัดเข้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า แล้วก็วิ่งน้ำมันเหรอคะ
ใช่ครับวิ่งน้ำมันคือมันเพิ่งเป็นเมื่อวานครับผมไอ้เรื่องที่ไม่ตัดเข้าระบบแก๊สครับใช่ครับผมก็เลยเอามาให้ทางพี่เขาเช็คครับ
อืม ว่างพอดี
ใช่
อ่า จังหวะมันได้ แต่ก็ดีแล้วเพราะว่าพอวิ่งน้ำมันมันก็หมดเยอะเนาะ
ไม่ไหวครับตอนนี้น้ำมันแพงครับ
น้ำมันแพงนะคะ ก็ ใครที่จัดเวลาได้ก็เนาะโทรมาคุยก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าดูในคลิปอยู่แล้ว เพราะว่ารถเรามีปัญหาใช่ไหมเราเลยหาข้อมูล
ใช่ ใช่
มาจาก YouTube ใช่ไหมคะ
อ่ามาจาก Facebook ครับผม
มาจาก Facebook เลยค่ะ อันนี้จากจังหวัดอะไรคะเนี่ยอยู่กรุงเทพ
เอ่อผมบ้านผมอยู่สมุทรปราการครับแต่ผมพักอยู่ที่เสรีไทยครับ
อ๋อค่ะ ก็นะคะ ใครที่มีปัญหาก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่โทรคุยนะคะ ก็คุยกับพี่เสิร์ชดู หรือจะติดตามดูคอนเทนต์ก่อนก็ได้ โอเค เดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ